ชนะเลยเก็บสามไล่ฆ่าเลยไล่ฆ่า มึงตายมึงตายกดเหรอเออมึงตายฆ่ามัน ฆ่ามันหมดแล้ว
โอ้โห สะใจมาก
นะที่บาท ค่ะ
ที่มาก็
เฮ้ยเดี๋ยวพี่อยากขำ
มาก็ได้โอ้โห
พี่อยากขำเดี๋ยวพี่ขำขำตรงไหนรู้ไหมขำตรงพวกไม่มากล้ามาโหวต
จะทำยังไงดี
ใครใคร
ดูอย่างนี้วิ่งหนีก็ดี
ใครวิ่งมาโหวตคนนั้นตาย
เบอร์เก้าก็โหวตก็เลยนะพี่ปกป้อง
ไป เอาไม่หยุดขำไม่หยุดขำไม่หยุดขำเลยคราวนี้
โอ้โอ้ปวดท้องโอ้โอ้ยโอ้โอ้ โอ้ โอ้ ปวดท้อง
เข้าไป
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนนะครับวันนี้ผม Wine หนึ่งหนึ่งสามเดิมนะครับนะคุณผู้ชมครับมันถึงเวลาแล้วครับคุณผู้ชมได้เวลามาดูความตอแหลของลูกแคนผมครับคุณผู้ชมเออ มาดูดิใครจะเหลี่ยมใครจะอะไรที่สุดในแคนนะคุณผู้ชมนะนั่นก็คือในโหมดนี้เลยครับคุณผู้ชมเป็นโหมดนี้เลยครับคุณผู้ชมคู่หูตัวกวนนะถามว่าเล่นยังไงก็คือเล่นคล้ายๆ Among Us เลยคุณผู้ชมนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาคุณผู้ชมเราไปรับชมกันดีกว่าว่าแคนผมเนี่ยใครเหลี่ยมเตอะนะ <laughs> ไปเลยเลยครับ คู่หูตัวกวน
ต้องเป็นละครั้งหรือว่า
ใครเป็นนะใครเป็นนะ
ไม่เคยเป็นเลย
ไอเบอร์เก้า
ใครเป็นนะ
ไม่ไม่
<laughs> ใครเป็นนะโอ้ไม่ได้เป็นอีกแล้ว ไม่ได้เป็นนะทุกคนผมเสียดายมากเลยผมไม่ได้เป็นนะ เช็ดกระจกเช็ดกระจกโอเค เฮ้ยไปทำหมอ ไม่มีใครไปแก้ภารกิจเลยเหรอ
ไม่ทำพี่ขี้เกียจพี่ขี้เกียจทำ
ต้องไปแก้ภารกิจสีแดงใครเดี๋ยวเดี๋ยวใครพูดว่าไม่ทำเมื่อกี้เนี่ยใครพูดว่าไม่ไม่ทำเมื่อกี้เดี๋ยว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  ใครพูดว่าไม่ทำเมื่อกี้เนี่ยขี้เกียจทำใครพูด เดี๋ยวเดี๋ยวใครพูดขี้เกียจทำเมื่อกี้เนี่ย
เบอร์แปดพี่เบอร์แปดตะกี้บอกเบอร์แปดบอกว่าขี้เกียจทำ
ใช่ไหมเบอร์แปดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โหวตเบอร์แปดโหวตเบอร์แปดเลยเบอร์แปดเป็นโหวตเบอร์แปด
ข้ามไปหมดแล้วข้ามหมด
เออผมไม่ได้
ข้ามไปหมดแล้วพี่
ไม่ไม่เดี๋ยวใครพูดว่าขี้เกียจทำสารภาพมาถ้าตอนนี้เลย
เบอร์แปดเบอร์แปด
เฮ้ยเฮ้ย
ถ้าเราไม่ได้เป็นถ้าเราไม่เป็นไอเบอร์เก้าเป็นพี่
สารภาพสารภาพมาสารภาพมาใครพูดว่าขี้เกียจเมื่อกี้เนี่ย
คดี
ไม่ไม่มันเป็น
รถอ่ะ
มันเป็นสัญชาตญาณของของของฆาตกรฆาตกรคือมันพยายามอยากจะฆ่า เชื่อพี่เบอร์แปดเบอร์แปดโวตอโวตอเลยเบอร์แปดเบอร์แปด
เบอร์แปดอะไรผมไม่ได้เป็น
เบอร์แปดเบอร์แปดชัวร์เบอร์แปดชัวร์
อ้าวเบอร์แปดเบอร์สามอ้าวเบอร์สามด้วยเบอร์สามเบอร์สามต้อง
เบอร์แปดกับเบอร์สามแน่นอนชัดเจนเลยอย่างเงี้ยออกอาการมากเลยสองตัวเนี้ย
เบอร์แปดเบอร์สามแน่นอน
เออมันออกอาการมากเลย
รอบหนึ่งแล้วบอก
ทั้งนั้นพี่มาช่วย report สีแดงแท้ๆ <laughs> โดนแน่เบอร์แปดกับเบอร์สาม เบอร์แปดกับเบอร์สามรอโหวตเลยรอโหวตเลย โหวตเลยโหวตเลย <laughs> เบอร์แปดกับเบอร์สามชัวร์ แน่นอน โดนแน่เออ <laughs> ต้องใช่แน่เลย โหวตเลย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  <laughs> ต้องไปทำหมอก่อนหมอสีแดงอ่ะช่วยกันแก้ก่อน เบอร์เก้าไม่น่าจะเป็นอ่ะเบอร์เก้าอ่ะ เอ้า โอเค
Oh no!
ชัดเจนเห็นไหม ชัดเจนเลยพี่ตายแล้วพี่ตายแล้วไปดูพี่หน่อย <laughs> นี่ศพ
จริงด้วย
ไอ้เบอร์เก้า เบอร์เก้าเป็นไอ้เบอร์เก้าเป็นไอ้เบอร์เก้า
เบอร์สามอยู่นะพี่แบะเอ้ยพี่บา
เก้าเก้าเป็นเก้าเป็นเก้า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 พีวายเก้าค่า
เบอร์สามอยู่ในห้องผมตายจริงๆอ่ะ
เก้าค่าพีวายเก้าค่าพีวายต่อหน้าเลย
อ่า อ่าอ่าดิเหลียบเตอะอะดิบทผมนี่บทผมนี่น่าจริงอ่ะบทผมนี่
เก้าเหรอ
บทเบอร์สามก่อนเยอะผม
มัน
อะไรทำภารกิจอยู่ที่คอมคอมไหนไหนไหน
เมื่อกี้เดี๋ยว
ขอดูคอมหน่อย
เมื่อกี้วิ่งตามกันเป็น
เอาเบอร์เก้า
เออ
แถวแล้วเมื่อกี้เนี่ยทำภารกิจกันเป็นแถวแล้วเมื่อกี้
เบอร์เก้า
ไม่ไม่ไม่ตะเกียตะเกียผมไปแก้
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
เบอร์แปดกับเบอร์สามเป็น ผมเดาไม่ผิดเลยแต่เสียดายผมตายก่อนผมอุตส่าห์จะรอโหมดอ่ะมันรู้ว่าผมจะรอโหมดแล้วมันรีบฆ่าผมทิ้งเลยอ่ะไอยูโกะอ่ะเบอร์สามไอชิบะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปช่วยแก้ภารกิจให้เพื่อนดีกว่าหมอสีแดงอยู่ไหนอ่ะ โหวตเลย เฮ้ยสิบสามวิแพ้กันหมดนะเนี่ย เอ้า ไม่แพ้
เอาไปเป็นนะ
ทำไมแพนด้าตามตลอดโคตรกลัวเลย
กำลังทำภารกิจ
เอ้า ตามไม่ได้หรอ ภารกิจเรือสอง
กลัวไง
ผมผมไม่ตามไปนะผมวิ่งผมวิ่งผมวิ่งดูอย่างเดียว
ผมเหลือสองภารกิจนะ
เกี้กำลังทำภารกิจไปเลยอะเมื่อกี้
ผมก็เรือสองภารกิจ
ผมเหลือสองนะ เหลือสองนะ
ไม่สามภารกิจครับแต่สามภารกิจ
ผมผมเหลือทำห้องน้ำนะ
<laughs>
เรา
เห็นเห็น
ดูผมทำนะ ผมเลย ดูผมทำ
ปวดใครปวด
ส่งเสียงหัวเราะเป็นกำลังใจให้ <laughs> โอ้ย ตายก่อนเฉยๆนะ ไม่งั้นเรารู้เรื่องแน่นอน
สงสัยพี่ใครนะพี่เบอร์สามกับพี่เบอร์สิบเหรอ
อะไรอะไรอะไร
กินเป็น
อะไรอีกอะไรอีก
สงสัยเหรอใครสงสัยใครอ่ะ เบอร์หนึ่งอะไรผมไม่ได้เป็นจะดูผมทำภารกิจไหมล่ะ
เบอร์หนึ่งไม่ได้เป็นเบอร์หนึ่งไม่ได้เป็น
ไหว วิ่งตลอดเติดเติงอยู่
ตัวค่านี่
อ้าวอ้าวอ้าวโดนกูฆ่าแน่ใครล่ะ อ้าวอ้าวอ้าว
<laughs>
อ้าว เต็มเต็ม วายวาย
ทุกคน ฆาตกรมันพิมพ์ลงแชทว่าโดนกูฆ่าเนี่ย ดูมันทำ โอ้ยฆาตกร ฆาตกรพิมพ์ลงแชทว่าโดนกูฆ่า
พี่เบอร์สี่เบอร์สี่ ผมเห็นพี่เบอร์สี่เชื่อผม
ไม่ตาย
สี่พี่เบอร์สี่
เอ๊ะเบอร์ไหนวะอยากรู้หรือเปล่า
เบอร์สี่เบอร์สี่ เบอร์สี่
เกี้วิ่งวิ่งผ่านไปเมื่อกี้
เบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่
เอ้า วิ่งแปดอะไรผมผมอยู่ผมอยู่ที่โหวตอะผมอยู่ที่โหวต
เบอร์สี่
โอเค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 โหวตเลยโหวตเลย
โอ้ โอ้ย
เขาฆ่าแล้วเขาวิ่งไปกดอ่ะ เมื่อกี้เขาฆ่าแล้วเขาวิ่งไปกด
โอ้เชื่อเลยแล้วเกมไม่เชื่อ
โอ้ย
คือเราวิ่งผ่านเมื่อกี้ไม่
ล้าน
เฮ้ยเหลือตัวเดียวแล้วสู้ๆเว้ยตัวเดียวสู้ๆตัวเดียวสู้ๆ
เบอร์สาม
โอ้ คือแบบฆาตกรมันพิมพ์บอกให้รู้เลยว่าโดนกูฆ่าเนี่ยพวกแกยังไม่สงสัยกันอีกเนาะลูกเกียนกูโง่จังวะ โอ้ย ลูกแกนพี่มันโง่จังทุกคน เฮ้ย ขอบคุณหนึ่งร้อยโดเนทด้วยครับผมเดี๋ยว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 ผมผมลืมเปิดโปรแกรม เดี๋ยวผมอ่านให้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหนึ่งร้อยอยากเล่นด้วยครับวันนี้ไม่ได้สร้างห้องเล่นหรอครับอืมวันนี้ไม่ได้สร้างห้องนะครับ ขอบคุณหนึ่งร้อยบาทนะมากนะครับจากณครินนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณมากเดี๋ยวพี่เปิดโปรแกรมนะพี่ลืมเปิดโปรแกรมพี่ขอโทษด้วยนะครับรู้ไหมคนไหนเป็นเบอร์สาม
อยากเล่นด้วยใครวันนี้ไม่ได้สร้างห้องเล่นหรอครับ
โอเคผมพี่เพิ่งเปิดโปรแกรมนะ <laughs> วันนี้ยังไม่ได้สร้างเดี๋ยวเล่นภารกิจโง่ๆกับลูกแคนก่อน ลูกแคนพี่มันโง่มากเลยคุณผู้ชมโอ้ยเขาพิมพ์บอกอยู่ว่าโดนกูฆ่า
ผมอยู่กับลิผมอยู่กับ
โอ้ยพวกโง่เอ้ยไอ้พวกโง่เขาพิมพ์บอกว่า <laughs> เขาพิมพ์บอกว่ากูฆ่ามึงเนี่ยพวกแกยังไม่เฉแบบยังไม่ไอ้นี่อ่ะยังไม่เฉลียวยังไม่แบบ ผิดสังเกตอ่ะเขาบอกเขาจะฆ่าแน่ๆ <laughs> โดนแน่ โดนแน่ไอ้เบอร์สามฆ่าแน่ <laughs> เอ้าโดนฆ่าแล้วแพนด้าโดนฆ่าแพนด้าโดนฆ่ามารายงานศพมารายงานศพเร็วรายงานศพเออ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่
สาม
โหวตเลยครับโหวตเลย
เนี่ยต่อหน้าเลย
ตัวเองอะโหวตตัวเอง
ฆ่าแพนด้า
เดี๋ยว
ไอ้ คุณ
แต่ไอ้ก๊อฟเหรอ
เป็นไรอ่ะ ฮะผมเป็นไร อุ้ยโอ้อะไรอ่ะโอ้
โอ้ยมันมันยังไม่สารภาพอีกนะมันทำแล้วมันวิ่งไป
เอง โอ้
<laughs> เดี๋ยวคือ
กูไม่ได้มา
พวกแกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำไมพวกแกไม่สังเกตตั้งแต่มันพิมพ์แล้วมันพิมพ์ว่าอะไรนะ กูฆ่ามึงเนี่ย
โหวตเถอะพี่
ไม่ใช่ กูโดนฆ่าแน่มันเขียน
เป๊กโหวตใครพี่เป๊ก พี่เป๊กโหวตใคร
โหวตโหวตเบอร์สาม
เออนะแล้วโหวตโหวตตัวเองเถอะพี่
รู้ไม่ เต้
แม่งไอ้เบอร์สามมันรู้ว่าพี่จับได้แล้วมันฆ่าพี่ก่อนเลยมันรีบฆ่าพี่ทิ้งเลยมันรู้ว่าพี่จับมันได้นะมันรู้ว่า
ไม่ได้หรอก
มันฆ่าพี่ทิ้งคนแรกเลยเดี๋ยวมึง <coughs> มา triple kill ตอนเนี้ย ต้องมีแล้ว triple kill triple kill เอาเลย เอาเลยเบอร์เก้าเอาเลย เอาเลยเชือด โอ้มันนัวเนียกันเลยวะ เก็บสองนี่เก็บสองนี่ ไม่เป็นงานเลยไอ้นี่เป็นฆาตกรไม่เป็นงานเลย ว่าไงครับเบอร์ห้า
เกมนี้มีฆาตกรไหมเนี่ย
โอ้โหฆาตกร
ไม่มีใครฆ่าเลย
เบอร์ห้า
ตามกันอย่างเดียวเดี๋ยว
เหลืออันเดียว
ใครวิ่งตามกันบ้างเนี่ย
วิ่งทำ quest อยู่เนี่ยอันตรายมากเลยฆาตกรมันสามตัวคือแบบวิ่งมั่วไม่ได้เลยตอนเนี้ยวิ่งมั่วคือมีสิทธิ์ล่วงได้ไม่รู้ว่าใครเป็นใครตอนเนี้ย
ใคร ตามอยู่คนเดียวเลยเนี่ยวิ่งตามไม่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 เว้นสายตาเลย
ไม่รู้อ่ะตอนนี้อันตรายมากฆาตกรมันสามตัวต้องก่อกลุ่มไว้ก่อนแล้วตอนเนี้ย
กดข้ามนะ
กดข้ามข้ามไปก่อนข้ามไปก่อนมันมีใครตาย
ครับครับ
ทำภารกิจทำภารกิจ
โอ้คิดถึงอมองอาร์ตจัง
เบอร์เก้าฟัน
เบอร์เก้ายังไม่กดอ่ะ
กดดิกดดิเบอร์หกเบอร์หก
เบอร์ไหนอ่ะ เบอร์หกกับเบอร์เก้าทำอะไรเนี่ย
เบอร์เก้า
เบอร์สิบเบอร์สิบ เบอร์สิบ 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 ไอตัวนี้อันตราย อันตรายแน่นอนไอเบอร์สิบ
ด้วยอ๋อ
โอ้ย ขอสักศพแล้วกันเราต้องไปกับฆาตกรด้วยกันอะ
พี่วาย
เอา
ชัดเจนเลยครับเบอร์สิบครับชัดเจนเลย
พี่วาย พี่วายเป็นพี่วายเป็นชัดเจนเลยพี่วายเป็นพี่วายฆ่าพี่วายฆ่า
ชัดเจนเลย ชัดเจนเลยครับโหวตเบอร์สิบครับ
มีอยู่
โหวตเบอร์สิบถ้าเบอร์สิบไม่ได้เป็นโหวตผมต่อ
คนที่จงใจมากเลยเนี่ยสองคนเนี่ย
อ้าว
โหวตเบอร์สิบ
เริ่ม
ถ้าเบอร์สิบไม่ได้เป็นโหวตผมต่อก็ได้โหวตเบอร์สิบเลย
สองพี่สอง
ถ้าไม่ใช่เบอร์สิบก็ต้องต้องไปวายต่อแล้วนะ
สองเป็นดี ได้ดี
ถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่เบอร์สิบโหวตพี่ต่อเลย
สองเป็นพี่สองเป็นเชื่อผม
ฮะ
สองเป็น
เบอร์สิบถ้าไม่ใช่เบอร์สิบโหวตพี่ต่อเอาเอาดิแลกกันเลยมาแลกกันเลย
เอาไม่ใช่ผมหมดผมต่อ
เบอร์สิบมาแลกกันเลยเบอร์สิบเออ
เดี๋ยว
โอเคได้ได้จัดไปโหวตสิบแล้วโหวตสองต่อ
โอเคโอเคเบอร์โหวตเบอร์สิบเออเอา
โหวต
มันอ่ะ
ต่อโหวตสองต่อเลยโหวตสองต่อเลย
ฆ่าด้วยฆ่าเลยฆ่าเลยฆาตกรฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่าเลย
ใช่
ฆ่าเลยฆ่าเลยยอมตายฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่า ใครอยู่ใกล้มึงตาย มึงตาย ตายมา ตาย มาดิ มา เข้ามา เข้ามา เข้ามาจะฆ่าทิ้งให้หมดเข้ามา เฝ้าแท่นแล้วตอนนี้ใครเข้ามาฆ่าแม่งเข้ามา เข้ามาดิ มาดิมา มาดิมา ใครเข้ามาฆ่าทิ้งให้หมดมาดิ มาเข้ามา เข้ามาดิมา มาดิมา กลัวฆาตกรตอนเนี้ยเข้ามา มาดิวิ่งใส่แล้วดิมา
ใช่
ทำไมเบอร์สามเบอร์สามโกรธทำไม
ใช่
ทำไมไม่
เดี๋ยว
ครับ
รายงาน
เดี๋ยวเดี๋ยว
วิ่ง เต็มที่เลย
พี่อยากรู้
เบอร์ห้าเห็นสามอะทำไมไม่
หมาจิ้งจอกอ่ะหมาจิ้งจอกอ่ะเบอร์สามอ่ะ
เดี๋ยวไอ้เบอร์ไอ้เบอร์หก
ไป ต้องโหวต เลย
ไอ้เบอร์หก
ไอหมาชิบะไอหมาชิบะอะ
เออไอ้เบอร์หก
ทำไม
เดี๋ยว
ไอ้เบอร์หก
หมาชิบะ อย่าลืมพี่วายด้วยหมาชิบะเสร็จอย่าลืมพี่วายด้วย
ชัดเจนเลย ไอ้เบอร์หกไอ้เบอร์หกไอ้เบอร์หก
บอกเลยหมาชิบะเสร็จอย่าลืมพี่วาย
เบอร์หกเบอร์หกเชื่อพี่เบอร์หก
เมื่อกี้เห็นเห็นเลยเห็น
เอาไม่มีใครออกเอาฆ่าเลยพวกเราฆ่าเลยฆ่าสามเลยเก็บสามเก็บสามเว้ยเก็บสามเก็บสามเลย
ไม่มีใครออก พี่วาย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 ก่อนเนี่ย
เฮ้ยใครเป็นฆาตกรเก็บให้หมดเก็บให้หมดเลยเก็บสามเก็บสามชนะเลยเก็บสามชนะเลยเก็บสามเลยฆ่าเลยเลยฆ่า มึงตายมึงตายกดเหรอเออมึงตายฆ่ามัน ฆ่ามันหมดแล้ว
สะใจโอ้โห
โอ้
สะใจมาก
หาชิบะเป็นคนฆ่า ตาย
ชีบะก็
เฮ้ยเดี๋ยวพี่อยากขำ
มาก็ได้โอ้โหเราจะทำยังไงดี
พี่อยากขำเดี๋ยวพี่ขำขำตรงไหนรู้ไหมขำตรงพวกไม่มากล้ามาโหวต ใครใคร
รู้อย่างนี้วิ่งหนีก็ดี
ใครวิ่งมาโหวตคนนั้นตาย โอ้ย โอ้ปวดท้อง
สะใจพี่วายเลย
ปวดท้อง
โอ้โห
ใครวิ่งมาโหวตคนนั้นตาย ไอ้กอบเจียก่อนเพื่อนเลยกอบวิ่งมาคิดจะโหวต ตายคาปุ่ม
โอ้โห
โอ้ย
กูดาวมันก็มันมันกูดาวไม่ทันเนาะกูดาวฆาตกรมันเร็วกว่า
ครู พี่ขำยิบหายเลยไม่มีใครกล้ามาโหวต
วิ่งหนีหมดเลย
ผมเห็นเบอร์เก้านะโหวตเบอร์เจ็ดแต่พี่วายปกป้องเบอร์เก้าผมรู้เลยว่าสามคนนี่เนี่ยแน่นอนเลย
ไม่ใช่ไงพวกแกน่าจะรู้ตั้งแต่บอกว่าโหวตเบอร์สิบแล้ว
ไอ้หมาหมาชิบะนี่ก็เหมือนกันนะดู
พวกแกน่าจะรู้ตั้งแต่ว่าโหวตเบอร์สิบแล้ว <laughs> กูยืนเฝ้าปุ่มเลยใครมาโหวตมึงตายอ่ะ
ผมเห็นแล้วนั่นแหละไม่ว่าเบอร์สิบก็โหวตเบอร์โน้นแต่เบอร์เก้าก็โหวตเบอร์อื่นแต่พี่ปกป้อง
ไป เอาไม่หยุดขำไม่หยุดขำไม่หยุดขำเลยคราวนี้
โอ้โอ้ปวดท้องโอ้โอ้ยโอ้โอ้ โอ้ โอ้ ปวดท้อง
เข้าไปหมดแล้วพี่
โอ้ ใครมาแม่งดักตรงปุ่มเลยกูฆ่าแม่ง โอ้ ปวดท้อง โอ้
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt.